เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่หัวหน้าด่านปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าหัวหน้าศราวุธถูกเสียเจ้าของห้องเย็นหรือว่าเสี่ยณุเนี่ยนะฮะยิงเสียชีวิตไป5นัดเลยครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ตัวหัวหน้าเนี่ยไปตรวจสอบว่าเนื้อหมูเนี่ย มันไม่ตรงกับที่แจ้ง
อ้อ
น่าจะมีการลักลอบข้ามเขตมาขายฮะล่าสุดวันนี้โมโนข่าวเช้าจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ฮะเป็นคลิปสำคัญตอนที่ตัวของหัวหน้าศราวุธกับเสี่ยณุเถียงกันเลยฮะคุณผู้ชมฮะเถียงกันอย่างไรลองไปดูคลิปนี้ครับ
พี่กินอะไรเยอะขนาดนี้ กินเอามาทีละโล2 โล พี่เอามาเป็นตัน กินเยอะ
ไหนตันพี่ชั่งน้ำหนักให้ผมทีถ้าถึงตันผมยอมพี่
ทีนี้พี่เอามาเยอะพี่ก็ต้องทำไปย้ายพี่ต้องมีแหละที่มาของเนื้อพี่มาจากไหนเอา
มาจากนครปฐม
เอามาจากไหนเอามาแสดงให้ผมดูดิมา มีไหมหลักฐาน หลักฐานไม่มีแล้วจะมาเถียง ผมก็ผิดแล้ว ผมพูดได้
เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นช่วงที่เสี่ยณุกับทางด้านหัวหน้าศราวุธเนี่ยนะฮะโต้เถียงกันเพราะตัวของหัวหน้าศราวุธถามเสี่ยณุเลยบอกว่าหมูอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้แล้วตัวเสี่ยณุบอกว่าไงผมเอาไว้กิน
ค่ะ
หัวหน้าศราวุธบอกว่ากินอ่ะกิโล2กิโลอ่ะก็พอเข้าใจได้นี่เป็นตันเลยเหรอเก็บไว้กินเป็นตันเลยเหรอแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งเกิดการโต้เถียงกันแล้วหัวหน้าศราวุธถามว่าไปซื้อมาจากไหนฝั่งเสี่ยณุบอกบางปะกอก
อ้อ
แล้วก็เลยถามฮะบอกอ้าวถ้าไปซื้อมาจากบางปะกอกบางปะกงเนี่ยเอามาดูซิขอดูหลักฐานหน่อย
อืม
ว่าเอามาได้ยังไง นี่ฮะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปก่อนที่ตัวของเสี่ยณุ หรือว่าชื่อจริงชื่อว่านายอนุสรณ์ดอนสวรรค์นะเจ้าของห้องเย็นในหมู่บ้านห้วยสวิงน้อยอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ยิงหัวหน้าด่านกักสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะหรือว่ายิงหัวหน้าศราวุธประจวงครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะก็หัวหน้าศราวุธ ถามทางด้านของเสี่ยณุบอกหมูเนี่ยในห้องเย็นเนี่ยทำไมมีเป็นจำนวนมากเอามาจากไหนฮะซื้อขายถูกต้องหรือไม่ เสี่ยณุอ้างฮะบอกว่าซื้อมาจากตลาดอ่ะเอามากิน เนี่ยแหละฮะแล้วท้าเลยให้ชั่งกิโลด้วยนะฮะสุดท้ายหัวหน้าศราวุธบอกว่าอ้าวไปเสียค่าปรับซึ่งตอนแรกเสี่ยณุเนี่ยยอมโดนปรับแล้วนะฮะ 25,000 บาทเสียปรับเลยเพราะเจ้าหน้าที่มาแล้วก็เสียค่าปรับเลย 25,000 บาทสุดท้ายคุณผู้ชมตามรายงานข่าวบอกว่า กลับไปที่บ้านฮะ แล้วปืนมายิงหัวหน้าศราวุธเสียชีวิตซึ่งเรื่องนี้ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าเอาจริงๆคลิปที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยช่วงที่หัวหน้าศราวุธกับเสี่ยณุเนี่ยโต้เถียงกันเนี่ย และเสี่ยณุถอดเสื้อแล้วโอ้โหเมื่อกี้นะฮะ เข้าใจว่าจตุคามรามเทพองค์พระองค์เจ้าเต็มไปหมดเลย ตอนนั้นไม่มีอาวุธปืนนะฮะ ก่อนที่จะกลับเข้าไปในบ้านนะ ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินย้อนกลับไปที่ห้องเย็นอีกครั้ง เพื่อเตรียมจะอายัดเนื้อหมูไปตรวจสอบฮะหลังจากนั้นช่วงที่เจ้าหน้าที่กลับมาเนี่ยนะฮะ เสี่ยณุเดินออกมาพร้อมปืนออโตเมติกขนาด 9 มม.ตรงเข้าไปหาหัวหน้าศราวุธแล้วกระหน่ำยิงไปถึง5นัดเสียชีวิตฮะแล้วกระสุนอีกหนึ่งนัดเนี่ยก็ไปโดนเจ้าหน้าที่นะฮะของทางด้านของด่านกักสัตว์เพชรบูรณ์บาดเจ็บไปอีกหนึ่งท่านครับอ้าวลองไปฟังเสียงของผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พลตำรวจตรีทเดชกล่อมเกลี้ยงครับ
คดีนี้ การสอบสวนได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ
ส่งดำเนินคดีแล้วใช่ไหมฮะ
ส่ง สอบสวนเรียบร้อยวันนี้ก็ฝากขังต่อศาลจังหวัดหล่มสักนะครับแล้วก็ขอคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่อุกอาจกระทำต่อเจ้าที่ของรัฐซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับทางด้านนายอนุสรณ์หรือเสี่ยนุนะฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติราชการด้วยนะ2ข้อหาหนักเลยแล้วจริงๆเนี่ยตอนที่ตำรวจไปจับนะฮะทางเสี่ยนุได้เนี่ยก็จับได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าอะไรเจ้าหน้าที่ด่านบริษัทไปกันเยอะอยู่แล้วก็คือมันหนีไม่ได้อยู่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันครับเจ้าตัวเองคือเสี่ยนุก็รับสารภาพแล้วก็มีการขออำนาจศาลจังหวัดหล่มสักมาฝากขังไปแล้วทีนี้เหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ครับพ่อเมืองเพชรบูรณ์ท่านผู้ราชการจังหวัดก็บอกว่าเตรียมตรวจสอบครับว่าเสี่ยนุเองเนี่ยเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลหรือไม่ แต่เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเป็นคนจากพื้นที่อื่นครับแต่ว่ามีครอบครัวอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอหล่มสักส่วนร่างของหัวหน้าสราวุธญาติจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดลำสนธิจังหวัดลพบุรีแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันนี้นะครับก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของหัวหน้าสราวุธด้วยแต่เรื่องนี้คงต้องมีการขยายผลกันต่อว่าหมูที่เสี่ยนุก็คงไม่ได้กินนะฮะอันนี้พูดกันตรงๆ
ค่ะ
ไปเอามาจากไหนเป็นตันๆแล้วขยายผลต่อด้วยเพราะก่อนหน้านี้เรื่องหนึ่งที่ทีมข่าวโมโนกำลังตามคือเรื่องหมูเถื่อนคือบางคนบอกว่ามันสำคัญอย่างไรหมูเถื่อนมันมีเรื่องมากกว่าแค่การย้ายหมูจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งมันมีเรื่องมากกว่านั้นอีกฮะคุณผู้ชม